คุณเคยสงสัยไหมว่า สัตว์ที่อายุสั้นที่สุดในโลกอยู่ได้กี่วัน บางตัวโตเต็มวัยแล้วมีชีวิตเพียงไม่กี่ชั่วโมง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก Top ห้า สัตว์ที่อายุสั้นที่สุด อันดับ ห้า แมลงปอ มีชีวิตเพียง สี่ เดือน หมดเวลาไปกับการหาอาหารและผสมพันธุ์ แม้ตัวอ่อนจะอยู่ในน้ำถึง ห้า ปีก็ตาม อันดับ สี่ แมลงวันและผึ้งงาน อายุขัย สี่ถึงห้า สัปดาห์ ทำงานหนักตลอดชีวิตสั้นของพวกมัน อันดับ สาม มดตัวผู้ มีชีวิตสะดวกสบาย เพียงผสมพันธุ์ หลังจากนั้นก็จบชีวิตภายใน สาม สัปดาห์ อันดับ สอง Gastrotrichs สิ่งมีชีวิตน้ำขนาดจิ๋ง มองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ ชีวิตสั้นเพียง สาม วัน อันดับ หนึ่ง แมลงเม่าหรือ Mayfly เป็นสัตว์ที่อายุสั้นที่สุดในโลก โตเต็มวัยแล้วมีชีวิตอยู่เพียง หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่ผสมพันธุ์และวางไข่เท่านั้น นี่คือสัตว์ที่มีอายุสั้นที่สุดในโลกเลยค่ะ อย่าลืมติดตามและกด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจ